พระพุทธเจ้าตรัสว่า กรรมเก่าคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ร่างกายจิตใจของเรา รวมทั้งสิ่งที่เป็นที่พึ่งอาศัยของกาย เช่นพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาลูกๆ บุคคลต่างๆ ตลอดจนทรัพย์สมบัติ สถานที่ บ้าน สังคม ประเทศชาติ ที่เราต้องไปเกี่ยวข้องล้วนเป็นกรรมเก่า ลักษณะของสันโดษมีสามประการคือ ยินดีตามมี โลกธรรมแปดที่เราประสบอยู่ในปัจจุบัน โลกธรรมฝ่ายน่าปรารถนา ได้ลาภ ได้ยศ สรรเสริญ สุข โลกธรรมฝ่ายไม่น่าปรารถนา เสื่อมลาภ เสื่อมยศ นินทา ทุกข์ ล้วนเป็นผลจากการกระทำของเราทั้งสิ้น ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏมีอยู่เป็นอยู่ในปัจจุบัน จึงสมบูรณ์ด้วยเหตุและผล เราจึงต้องยินดีพอใจ แม้มีบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกใจ ก็ต้องอาศัยปัญญาชอบที่จะยอมรับความจริง จนทำใจให้สงบสบายได้